โอเคครับพี่น้องครับ อยู่กับ Isuzu D-Max All New ฮะ ชุดนี้ สิบ นิ้วตู้ฟาดฮะ เดี๋ยวมายนโฉมงานติดตั้งกันหน่อยฮะ คันนี้เลือกสีดำแดงครับ เลือกใช้ไฟเป็นสีชมพูฮะ ด้านหลังแผงหลังนะฮะ หกหกสี่สี่ฮะ ชมพูทั้งลำฮะ แบบนี้เลย Power ตัวนี้ฮะ กาเทีย สี่หกศูนย์ฮะ ขับแผงหลัง แปด ดอกครับผม สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ ตัวนี้ฮะ ไฟอิ่มๆ ไฟนิ่งๆกันไปฮะ นี่ วาย เค หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์จุดหนึ่งครับ สิบ นิ้ว เหล็กหล่อนะฮะ แม่เหล็กสองก้อนในตู้ฟาด อาร์ จี บี แบบเปลี่ยนสีได้ฮะ ไฟในตู้และไฟกระบะแอมแผงหลังเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย ส่วน power อีกหนึ่งตัวฮะ เป็น power กาเทีย สี่หกศูนย์ เหมือนกัน ทำหน้าที่ขับแผงประตู ดำแดงเหมือนกันนะครับ หกหกสี่สี่ ฮะ แปดดอกซ้ายและขวานะครับ แบบนี้ฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย พี เอ็ม เจ็ด แบนด์ เครื่องเล่นเดิมฮะ มาฟังเสียงกันหน่อยฮะ ตู้ฟาด อาร์ จี บี นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้างานเข้าฟิวฮะ เข้าฟิวอย่างงดงามฮะ เข้าหนึ่งออกสามนะครับ คันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมีสติกเกอร์ติดให้นะครับ คันนี้ใช้งานด้วย switching ฮะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ฮะ Stealth Stealth ฮะ โอเค แบบนี้ฮะ ทั้งชุดทั้งชุด สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ Power Amp สามตัวในระบบฮะ งานแสงสีเสียงครบแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้แบบนี้เลย เดี๋ยวปิดไฟให้ดูฮะ ปิดไฟเห็นเป็นแดงดำแบบนี้นะฮะ ปงปลงไปหน่อยฮะ เปิดไฟฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหาชุดโปรโมชั่นดีๆใน AllNew D-Max แบบนี้ สอบถาม inbox ได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ